กลางเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งหมากับแมวกำลังวิ่งฝ่าฝนไปด้วยกัน
นี่เธอจะมาบรรยายทำไมเนี่ยกลับบ้านไม่ทันแล้วฝนตก
วู้เย็นดีออกฮ่าฮ่าฮ่าแล้วพวกเขาก็เจอแสงไฟอบอุ่นจากร้านกา
หยุดได้แล้วเข้าไปหลบในร้านกาแฟก่อน
อาชิโอ้โหหอมกาแฟจังเลยโชละ
รีบเข้ามาเถอะเดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก
ไงของในร้านพวกนี้เต็มไปด้วยฝุ่นละเนี่ย
ฉันว่าดูคลาสสิกดีนะดูสิของพวกนี้ดูมีเรื่องราวมากเลยว่าแต่เจ้าของร้านหายไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันเจอป้ายบอกว่าให้บริการตัวเองอะ
อ้าวเหรอ
เจ้าหนมปังนี่อร่อยมากเลยโซล่าลองไหม
กินไปเถอะเดี๋ยวเราค่อยมาจ่ายตังค์เขาที่หลังก็ได้ฉันว่าฉันหาหนังสือมาอ่านก่อนดีกว่าหนังสือรวมภาพถ่ายเหรอน่าสนใจดีฮะ
นี่ฉันชงกาแฟให้แล้ว
ขอบใจ
ว่าแต่ฉันยังไม่ได้สะบัดขนเลยแฮะ
เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ย
ก็สะบัดขนไงเล่า
ปะโธ่ทำไมไม่สะบัดตั้งแต่แรก
ก็มันยังไม่แห้งอ่ะอือหือแก้วโอวัลตินเนี่ยอุ่นดีแฮะเฮ้ย
โธ่เอ้ยตัวฉันเกือบจะแห้งอยู่แล้วเชียวว่าแต่กาแฟหอมแฮะจากภายนอกพวกเขาดูเหมือนอยู่ในโลกอีกใบที่สงบและอบอุ่นจากสายฝนด้านนอกแสงไฟในร้านเล็กๆนั้นอบอุ่นราวกับโอบกอดหัวใจ
โคตรเสี่ยว
อย่าเพิ่งขาดสิเพียงแต่หากมีใครสักคนอยู่ด้วยแม้ในวันที่เปียกปอนก็กลับกลายเป็นวันที่งดงามที่สุดได้
ฝนหยุดแล้ว
บางครั้งการกดติดตาม
นี่พอได้แล้วน่ะกลับบ้านกันเถอะ
โอเคโอเคนี่ฉันติดเชื้อเธอมาแน่ๆชิบะ
ว่าไงนะ